การแข่งขันโต้วาทีอุดมศึกษาได้เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และในครั้งแรกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้ครองแชมป์ โดยชนะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปอย่างหวุดหวิด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครั้งนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช้ความสามารถผงาดขึ้นครองแชมป์ ชนะคู่ชิงอย่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพได้สำเร็จ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศอีกครั้ง โดยมีคู่แข่งทีมสำคัญจากวิทยาลัยช่างกลปทุมวัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันโต้วาทีอุดมศึกษาคู่ชิงชนะเลิศในญัตติที่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดควรมาจากการเลือกตั้งณบัดนี้
ขอต้อนรับ สมาชิก โอ้โหจากสถาบันอะไรบ้างเนี่ยมองไปแล้วพรืดไปหมดเลยเนี่ยวันนี้มาเป็นกองเชียร์ให้ในการ ชิงแชมป์โต้อุดมศึกษาภาสอนครั้งที่สามแล้วนะคะปีนี้ครั้งที่สามซึ่งเราจัดแข่งขันกันมาตั้งแต่รอบแรกที่เวทีของศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงและในเวทีคืนนี้คือการตัดสินว่าใครจะได้เป็นแชมป์โต้อุดมศึกษาภาสอนค่ะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับอาจารย์พดาชมัยรัศมิทัศน์สวัสดีค่ะ คณะกรรมการสามท่านท่านแรกคุณจตุพลชมพูนิชค่ะ ท่านที่สองอาจารย์ถาวรโชติชื่นค่ะ และท่านที่สามประธานกรรมการตัดสินอาจารย์บัวทองพัฒนถาบุตรค่ะ ทีนี้ก็มารู้จักผู้เข้าแข่งขันกันเลยวันนี้จากฝ่ายเสนอทีมวิทยาลัยช่างกลปทุมวันค่ะ โอ้โห แค่เห็นหัวหน้าทีมคนเดียวบอกสู้ดิฉันก็ถอยแล้ว <laughs> ค่ะแต่ยังไงก็ตาม ฝ่ายค้านไม่ยอมถอยค่ะวันนี้จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เสียงเชียร์นี่เลิศจริงๆค่ะวันนี้ญัตติที่จะตัดสินชิงแชมป์กันก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดควรจะมาจากการเลือกตั้งทีวีวาทีก้าวใหม่คืนนี้นะคะจะเป็นการคัดคุณภาพโต้อุดมศึกษาใครที่ได้เป็นแชมป์นั่นก็คือผู้ที่มีคุณภาพ เพียบพร้อมแล้วแม่เราก็ส่งให้กับประเทศชาติไปเลยจะเอาไปใช้อะไรทีนี้ก็ใช้ได้ตามสบายโดยเฉพาะอย่างหัวหน้าฝ่ายเสนออย่างนี้โอ้โหใช้งานได้นานดีเหลือเกินค่ะเริ่มเลยค่ะจากคุณธนรัตน์กิติยาการ
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประชาชนไทยได้รับอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ประชาธิปไตย เป็นของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน เพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจึงควรจะมาจากการเลือกตั้ง ชี้ขาดโดยประชาชนเป็นคนเลือก ท่านผู้ดำเนินรายการ ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้ฟังที่เคารพ ตลอดจนท่านฝ่ายค้านผู้น่ารักทุกท่าน มีสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ผูกอู่ตามใจผู้นอน เพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจึงควรมาจากการเลือกตั้ง จึงควรมาจากความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆด้วยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้งนะครับเขามีปัญหามากมาย ถ้าจะถามว่า ใครจะรู้ปัญหาในท้องถิ่น ใครจะแก้ปัญหาท้องถิ่นได้ดี ใครจะพัฒนาท้องถิ่น ใครจะรักษาผลประโยชน์ในท้องถิ่น ใครจะหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น ใครจะรู้วัฒนธรรมประเพณีภาษาของคนในท้องถิ่นได้ดี ใครจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนในท้องถิ่น และใครจะรักคนในท้องถิ่นอย่างจริงใจ คำตอบที่ดีที่สุดคือประชาชนในท้องถิ่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจึงควรมาจากการเลือกตั้งคนในท้องถิ่นครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากแต่งตั้งนะครับ กว่าจะรู้ปัญหาประเพณีวัฒนธรรม ก็ย้ายแล้วสี่ปีย้ายไปแล้ว ยังจำชื่อสมศรีไม่ได้เลยย้ายแล้วครับ และในขณะที่ ภาษีนะครับ ภาษีทุกอย่างเก็บได้จะนำมาไว้ที่ส่วนกลาง บางจังหวัดนะครับทำรายได้ได้เป็นหลายร้อยล้าน แต่งบประมาณที่ประชาชนได้รับไปพัฒนาจังหวัดน่ะเพียงน้อยนิดเท่านั้น และอย่างนี้มันน่าน้อยใจไหมครับ จังหวัดนั้น อย่างเช่น ชาวบ้านดอนหอยกระโทกนะครับ เกิดขุดพบน้ำมันเนี่ย ชาวบ้านดอนหอยกระโทกเนี่ย มองเงินลอยเข้าส่วนกลางตาปริบๆได้เงินมาพัฒนาจังหวัดน้อยนิดหน้าเป็นหอยกระโทกกันหมดอย่างเงี้ยครับ มันยุติธรรมหรือเปล่าครับ และเรื่องการขออนุมัติ เงินจากส่วนกลางเพื่อไปพัฒนาจังหวัดเนี่ย สร้างท่อสร้างทางก่อสร้างอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ช้าครับ กว่าจะได้เงินเนี่ยโซดาที่ว่าซ่านานยังหายซ่าเลยครับ ถ้าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ น้องๆอะไรแวบๆรวดเร็วทันใจได้ผลดีเยี่ยมครับผม การเมืองการปกครอง หกสิบเอ็ด ปีประชาธิปไตยไทยเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาและพัฒนาให้สู่ความเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจึงควรมาจากการเลือกตั้ง เพื่อตอกย้ำว่าประชาธิปไตยของไทยมีการพัฒนาและไม่ล้าหลัง ประชาธิปไตยของไทยต้องเริ่มต้นจากท้องถิ่นครับ ซึ่งถือว่าเหมือนเป็นเวทีสอนประชาธิปไตยให้กับประชาชน ดังคำกล่าวที่ว่า School of the Democracy และ ถึงเวลาแล้วที่ประชาธิปไตยจะเบ่งบาน บานให้มากกว่าผมอีกครับ และที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งนั้น ประชาชนเป็นนายของเขา เขาต้องทำงานเพื่อประชาชน แล้วอย่างนี้จะไม่ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดหรือครับ ในเมื่อเจ้าของประเทศนี้คือประชาชน รอบนี้ขอยืนยันว่าควรเลือกตั้งผู้ว่ารอบหน้าสะบึมหึม
แค่รอบนี้พี่ก็หนาวแล้วน้อง <laughs> แม่ขึ้นมาถึงบอกว่า ผู้ว่าควรจะต้องมาจากการเลือกตั้งเพราะคุ้นเคยดีมีมนุษยสัมพันธ์ดีรู้จักคนท้องถิ่นดีและสารพัดเหตุผลยกมาพรึบเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าผู้ว่ามาจากการแต่งตั้งแค่ชื่อสมศรีสี่ปีเนี่ยยังจำไม่ได้ผู้ว่าย้ายแล้วไม่เป็นไรน้องธนรัตน์จำน้ำหนักและสัดส่วนได้ก็พอแล้ว ยังไงก็ตามฝ่ายค้านรอพร้อมอยู่แล้วจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพผู้ว่าควรจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่จากคุณชมพูนุชสมบูรณ์วงศ์ค่ะ
ธรณีนี่นี้เป็นพยาน หนูก็ศิษย์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง ท่านคิดผิด ท่านมาล้างหนูชอบ ท่านพูดผิดคิดยิ่งผิด หนูล้างบ้างเพื่อท่านสะอาดดี กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ขอน้อมนบท่านท่านผู้ดำเนินรายการ และดิฉันฝ่ายค้าน ขอค้านอย่างสุดตัว สุดขั้วหัวใจ ที่ฝ่ายเสนอนั้นหลงไหลไปกับความสวยหรูของอุดมการณ์โดยมิได้มีประสบการณ์ในด้านของความเหมาะสมเลย ที่รักคะ จากวันนี้ญัตติในวันนี้ที่บอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดควรมาจากการเลือกตั้ง ควรแล้วเหรอคะ มาดูกันนะคะว่าแม้กระทั่งญัตติเนี่ยท่านยังไม่เข้าใจเลยว่าญัตติที่แท้จริงคืออะไร ประเทศไทยแบ่งอำนาจอธิปไตยออกเป็นสาม สามแห่ง ก็คืออำนาจนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการนะคะซึ่งฝ่ายเราจะพูดกันถึงเฉพาะฝ่ายบริหารฝ่ายบริหารนี้จะแบ่งออกเป็นสามลักษณะเช่นเดียวกันก็คือการบริหารราชการส่วนกลางการบริหารราชการส่วนภูมิภาคและการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่ท่านพูดมาเมื่อสักครู่นี้ว่าท้องถิ่นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เท่ากับว่าท่านไม่เข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วเรากำลังจะพูดถึงการบริหารส่วนภูมิภาคนะคะส่วนภูมิภาคตรงนี้นะคะไม่ใช่ท้องถิ่น และอีกกรณีหนึ่งการการบริหารจากการส่วนกลางนั้นเลือกตั้งนั้นสมควรแล้วเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็มาจากการเลือกตั้ง การการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเรามีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านและกำนันนั่นก็เป็นการสมควรแล้วแต่การบริหารส่วนภูมิภาคจุดนี้แหละค่ะที่เราจะมาเถียงกันว่า ผู้ว่าควรจะมาจากการแต่งตั้งอย่างเดิมหรือว่าจะทำตามคนรุ่นใหม่ที่คิดมิดีมิร้ายกับประเทศอย่างนั้นหรือคะ คำว่าประชาธิปไตยในหัวใจของคนไทยนั้นท่านไม่ทราบหรือคะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเหมาะแล้วควรแล้วที่จะใช้ประชาธิปไตยในระบอบนี้ค่ะ เริ่มจากอำนาจมาจากประชาชนประชาชนนะคะเป็นผู้ใช้อำนาจในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประชาชนก็จะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกก็จะทำการจัดตั้งรัฐบาลและรัฐบาลก็จะกำหนดนโยบายนโยบายมายังข้าราชการประจำซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้งนั้นก็คือข้าราชการประจำและทำตามนโยบายที่รัฐบาลกำหนดเพื่อที่จะให้บริการและส่งกลับมายังประชาชนนี่แหละค่ะคืออำนาจประชาธิปไตยที่แท้จริงคืออำนาจเป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนทราบไหมคะ ต้นไม้ใหญ่นั้นกว่าจะหยั่งรากลึกแผ่กิ่งก้านสาขาออกมาต้องใช้เวลาเนิ่นนานเกินกว่าที่จะไหลย้อนกลับ แต่ขณะนี้ท่านฝ่ายเสนอกำลังที่จะโค่นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนะคะโค่นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นเพื่อที่ท่านจะปลูกต้นกล้าต้นเล็กๆแล้วก็เฝ้ามองการเจริญเติบโตของต้นกล้าต้นนั้น แล้วท่านรู้เหรอคะว่าต้นกล้าต้นนั้นจะเจริญเติบโตเท่ากับต้นไม้ใหญ่ที่ท่านกำลังจะโค่นดิฉันขอยืนยันอย่างสุดตัวสุดขั้วหัวใจสุดทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายที่มีก็คือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นเหมาะแล้วควรแล้วถูกต้องแล้วที่จะมาจากการแต่งตั้งขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่เป็นสุภาพสตรีแล้วก็อยู่ฝ่ายค้านนะคะจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนี่ขึ้นมาค้านเลยบอกว่าขึ้นมานี่จะต้องล้างกันให้สะอาดเลยที่ฝ่ายเสนอขึ้นมาพูดอะไรเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องผู้ว่าจะต้องมาจากการ เลือกตั้งทางฝ่ายค้านเห็นว่าควรจะมาจากการแต่งตั้งเพราะฉะนั้นต้องล้างให้สะอาดฝ่ายเสนอดิฉันก็หันมองไปโอ้โหส่วนหัวหน้าทีมนี่ต้องเปลืองน้ำยาหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการตัดสินขึ้นมาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วท่านผู้ชมทางบ้านและในห้องส่งจะทราบว่าใครที่มีเหตุมีผลสมควรจะได้เป็นแชมป์โต้อุดมศึกษาภาสรครั้งที่สามกันกราบเรียนเชิญอาจารย์บัวทองพัฒนาถาบุตรบนเวทีเลยค่ะ
บริษัทภาสรมีความภูมิใจในการสร้างสรรค์เยาวชนระดับอุดมศึกษาให้แสดงออกถึงความเก่ง กล้า สามารถ ฉลาดและแสนดี เพราะหลักเกณฑ์ในการตัดสินนะคะเรามีคะแนนวาทศิลป์เหตุผลหักล้างอ้างอิงและมารยาท รวมทั้งความสามารถในการนำเสนอที่เต็มไปด้วยความมั่นใจลื่นไหลและก็น่าเลื่อมใสศรัทธา อย่างไรก็ตามเถอะค่ะคณะกรรมการสามท่านให้คะแนนด้วยความยุติธรรมอย่างเป็นอิสระและเราหวังว่าผู้ชมทุกท่านจะร่วมเป็นกรรมการการตัดสินพวกเราด้วยค่ะ ท่านที่เคารพค่ะ การแข่งขันย่อมมีแพ้และชนะ เป็นจังหวะของชีวิตที่สร้างสรรค์ ถึงจะแพ้หรือชนะไม่สำคัญความสัมพันธ์ที่ร่วมมือคือความดีค่ะ
ผลการตัดสินการโต้วาทีอุดมศึกษาครั้งที่ สาม คะแนนไม่เป็นเอกฉันท์กรรมการท่านที่ หนึ่ง ให้วิทยาลัยช่างกลปทุมวัน สามร้อยสามสิบหก คะแนน มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สามร้อยสี่สิบสอง คะแนน กรรมการท่านที่ สอง ให้วิทยาลัยช่างกลปทุมวัน สามร้อยสี่สิบแปด คะแนน มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สามร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน กรรมการท่านที่ สาม ให้วิทยาลัยช่างกลปทุมวัน สามร้อยยี่สิบเก้า คะแนน มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สามร้อยสามสิบสอง คะแนน
เดี๋ยวก็ขอประกาศให้ทราบว่าตามมติของคณะกรรมการเสียงส่วนใหญ่ในวันนี้นั้นให้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็น ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย ดีใจด้วยจริงๆดีใจด้วย สำหรับสถาบันการศึกษาในประเทศไทยทุกแห่งเรายินดีต้อนรับ เพื่อเปิดเวทีนี้คัดเลือกคนที่มีคุณภาพจริงๆ ในการคิดเป็นทำเป็นพูดเป็นอย่างมีกติกาและเหตุผล แล้วเราก็จะมอบบุคลากรเหล่านี้ให้กับประเทศชาติ นี่คือความภาคภูมิใจของบริษัทภาสอนโปรดักชั่นจำกัดที่สามารถจัดทำสำเร็จมาเป็นรุ่นที่สามแล้ว เรากำลังรอแชมป์รุ่นต่อไปค่ะ รุ่นที่สี่รุ่นที่ห้ารีบติดต่อสมัครมาได้เลยนะคะ การปกครองที่ดีคือการทำให้ผู้อยู่ใกล้มีความสุข และผู้อยู่ไกลปรารถนาจะมาหาอย่างมีศรัทธาจากปรัชญาขงจื้อ สวัสดีค่ะ